ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ กรณีที่มีคนร้ายสองคนใช้ปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด ห้า คนด้วยกันที่ออกไปหาของป่าในสวนยางพาราที่ตำบลตันหยงจึงงาที่อำเภอยะหริ่งนะคะ ไปกันทั้งหมด ห้า คนถูกยิงเนี่ยเสียชีวิตสองรอดชีวิตสองตามหาอีกหนึ่งค่ะคนที่หายไปก็คือนายณัฐภพอินทรทิศอายุ สิบแปด ปีนะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตลอดทั้งวันเลยค่ะสนธิกำลังกันเป็นร้อยนายไปยังพื้นที่เกิดเหตุก็คือที่สวนยางพาราหมู่ที่หนึ่งนะคะ มีลักษณะของการปูพรมเดินแถวแบบหน้ากระดานไปเจอรองเท้าแตะหนึ่งข้างซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของนายณัฐภพก่อนค่ะตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ยังมีความหวังว่านายณัฐภพน่าจะยังมีชีวิตอยู่ก็เลยค้นหาต่อเนื่องแต่ว่าที่สุดพบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะโดยไปเจอร่างของคุณณัฐภพห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสองร้อยเมตรเสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนตะแคงซ้ายค่ะพบว่าตัวนายณัฐภพใส่เสื้อยืดลายพรางทหารกางเกงผ้าร่มขายาวสีดำคาดขาวแล้วที่ขาซ้ายเนี่ยมีรองเท้าแตะเพียงข้างเดียวลักษณะคือถูกยิงด้วยปืนเก้ามมที่หน้าอกหนึ่งนัดโดยกระสุนเนี่ยเป็นปืนเป็นกระสุนที่ออกมาจากปืนกระบอกเดียวกันกับเพื่อนอีกสองศพที่ถูกยิงเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้เข้าไปห้าถูกยิงสามรอดชีวิตสองนะคะผู้กำกับโรงพักยะหริ่งปัตตานีพันตำรวจเอกมนตรีคงวัดใหม่ท่านบอกว่าตอนนี้พยานชี้ตัวยืนยันคนก่อเหตุเนี่ยสองคนด้วยกันค่ะคนแรกก็คือนายซอบุรีเจ๊หะอายุสามสิบห้าอีกคนหนึ่งคือนายมหามะสะอิอายุยี่สิบสี่นะคะซึ่งจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนพบว่ามีหมายจับปวิอาญาคดีความมั่นคงเนี่ยหลายคดีโดยเฉพาะล่าสุดผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนเจ้าหน้าที่บอกว่าเพิ่งจะร่วมกันก่อคดียิงใส่รถเก๋งจนทำให้ครูอัตราจ้างท่านหนึ่งที่อำเภอมายอปัตตานีเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็อีกท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพลตรีจตุพรกลัมพสุดนะครับท่านก็ได้สนธิกำลังร่วมกับกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง เปิดแผนล้อมเมืองเพื่อกวาดล้างกลุ่มก่อความไม่สงบแล้วก็กลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เป้าหมายสองอำเภอของปัตตานีครับปรากฏว่าจุดแรกนะครับไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่หมู่หนึ่งตันหยงจึงงาที่ยะหริ่งเนี่ยแหละครับเพราะว่าได้รับรายงานจากสายข่าวว่าจุดนี้น่าจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่พอไปตรวจปรากฏว่าเจออาวุธสงครามเพียบเลยทั้ง เอ็ม สิบหก ทั้งลูกซองทั้งปืนพกแล้วก็เครื่องกระสุนอีกเป็นร้อยนัดแล้วก็สามารถควบคุมตัวนายคนหนึ่งชื่อว่านายดือรือมันนะครับดีรือมันลุหลงอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งสอบสวนทราบว่านายคนนี้ดีรือมันเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลตลิ่งชันที่บันนังสตาเจ้าหน้าที่ก็เลยขยายผลไปตรวจค้นจุดที่สองต่อซึ่งเป็นบ้านญาติของนายดีรือมันที่อยู่ที่หมู่ที่สี่ตันยงดาหลอที่ยะหริ่งเหมือนกันแล้วก็พบทั้งอาก้าทั้งลูกซองทั้งปืนสั้นจุดสามแปดแล้วก็กระสุนปืนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันพร้อมกับได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยหกคนรวมถึงนายดีรือมันไปสอบสวนขยายผล ซึ่งดีรือมันให้การว่าอาวุธทั้งหมดนี้เขามีไว้เพื่อป้องกันตัวแต่เนื่องจากว่ามันเป็นอาวุธสงครามไม่สามารถครอบครองได้ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้ทั้งหมดนะครับของกลางแล้วก็นำไปตรวจสอบว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความไม่สงบบ้างหรือเปล่าครับ
นี่ท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพลตรีจตุพรกลัมพสุดเนี่ยท่านบอกเลยนะคะว่าตรวจยึดอาวุธปืนควบคุมตัวผู้ใหญ่บ้านอันนี้เป็นปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อที่จะกวาดล้างคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าอยู่ในข่ายกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะคะ
เนื่องจากว่าบุคคลเหล่านี้จะต้องไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้โดยเฉพาะคดียิงวัยรุ่นสามคนที่เราเพิ่งจะรายงานไปตอนนี้รู้ตัวสองคนร้ายกำลังตามหาตัวอยู่ครับ
ค่ะ